ก็ได้รู้จักพี่คนหนึ่งนะคะ คุณปูชิตาที่เสียชีวิตไปแล้วได้แนะนำควรจะไปเรียนนวด เราก็บอกว่าเออนวดเราไม่คล่อง แต่พี่ปูชิตาแนะนำว่าควรไปบาหลีดีกว่าอะไรเงี้ยลองไปดูสิไปเรียน พอได้ไปปุ๊บก็คือมันไม่ยากอย่างที่คิดอะค่ะ
เมื่อกี้ที่พูดเนี่ยความจริงแล้วให้ไปที่บาหลี
ค่ะพี่ปูชิตาที่เราเท้าความถึง
แล้วให้ไปดูการนวดเหรอคะหรือยังไง
เอ่อไปดูร้านไปเรียนที่นั่นแล้วก็ไปเอ่อฝึกงานที่นั่น
ทำไมไม่ไปเมืองไทยคะบาหลีนี่อินโดนีเซียนะ
ไปเรียนรู้
ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะของอินโดนีเซียค่ะ
ทำไมไม่ไปอย่างเช่นเอ่อวัดโพหรือว่าอะไรที่อื่น
เรามองว่าการนวดไทยเนี่ยคือ เป็นการนวดที่แก้อาการด้วยร่างกายของเราเราคิดว่าเราทำตรงนั้นไม่ไหว เราเลยเลือกที่จะทำบาหลีเพราะว่าบาหลีมันจะเน้นไปทางบิวตี้มากกว่า
ๆการที่ว่านวดแบบผ่อนคลายหรือเปล่า